จะทำยังไง ให้พระเจ้า จักรวาล สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง พระแม่องค์ธรรมมารดา อะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นสิ่งสูงสุดที่คุณแบบนับถือ อ่า หรือแม้แต่พลังงานที่ดีงามที่สุดและสูงส่งที่สุดในจักรวาล บันดาลเงินให้กับคุณ แล้วก็เข้าข้างคุณเรื่องการเงินนะคะ สนับสนุนเรื่องการเงิน คุณต้องทำอย่างไร โอเค มาเลยค่ะ สำหรับใบแรกนะคะ โอเค คุณต้องทานมังสวิรัตินะคะ อ่า ทานอาหารที่เป็นธรรมชาติเพื่อบำบัดการทำงานของคุณนะคะ ดูแลสุขภาพและดูแลอาหารของคุณให้ดีนะคะ เอาเป็นว่าออมแนะนำว่าทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้นะคะ จะช่วยทำให้การเงินของคุณดีขึ้น ใบที่สองนะคะ Release นะคะ ก็คือ อ่า ทำงานกับ Archangel Michael นะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จัก Archangel นะคะ เดี๋ยวออบจะอธิบายเรื่อง Archangel แต่ละพระองค์นะคะว่าเป็นยังไง Archangel Michael นะคะ เป็นนางฟ้า ซี อี โอ นะคะ นางฟ้าผู้บริหาร อ่า สำหรับบริหารทั้งจักรวาลเลยนะคะ แล้วก็ ให้ทำงาน ให้ทำงานอะไรที่เป็นแบบระยะยาวนะคะ เป็นการรับใช้ผู้คนระยะยาว หรือรับใช้ภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ เป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณคืออะไร คุณเกิดมาทำภารกิจอะไร พบกันใน คลิปต่อไปนะคะ หรือว่าลงไปที่คอมเมนต์ก็ได้นะคะ หรือว่าตรงคำอธิบายออบได้แปะไว้ให้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วการที่เราได้ทำงานตามภารกิจทางจิตวิญญาณนะคะ อ่า release ตัวเองชำระล้าง อ่า ก็จะช่วยทำให้การเงินคุณดีขึ้น ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นไพ่ทาโร่ไพ่นางฟ้านะคะ Tarot Angel นะคะ Tarot Archangel ของ Doreen Virtue อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินของคุณมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้สติปัญญาเนี่ย แบบ อ่า ให้คุณเนี่ยหาเงินได้ แล้วก็สร้างงานให้กับตัวเอง ก็คือแบบจ้างงานตัวเองนะคะ เป็นเจ้านายตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือ ให้คุณเนี่ยแบบหางานเองโดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาจ้างนะคะ อันนี้ก็คือใช้ความรู้ความสติปัญญาคุณมีอยู่แล้ว คุณยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ แล้วท่านนะจะช่วยคุณเอง แล้วสำหรับการบำบัดและเยียวยา การบำบัดและเยียวยาก็คือ ground yourself นะคะ ก็คือการนั่งสมาธิแบบ grounding สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการทำสมาธิแบบ grounding อ่า เอาเป็นว่าไปนั่งกับใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ คือเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณีก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องขอกับ อ่า Mother Mother Earth นะคะ หรือพระแม่ธรณีนะคะ ก็นั่งสมาธิเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี แล้วก็เปิดคราวจักระนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยแบบ หรือไปถอดรองเท้าเดินที่ดินก็ได้นะคะ ก็จะช่วยทำ แล้วก็แบบเหมือนเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น แล้วก็เปิดหัวใจ นะคะ โอเค แล้วก็ความคิดความเชื่อหรือความรู้สึกอะไรที่จะทำให้พระเจ้าเนี่ยเข้าข้างคุณเรื่องการเงินอ่อนหวานนะคะ คุณต้องสัมผัสถึงคุณค่าของทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และปัญญาที่บริสุทธิ์ เธอเปรียบเสมือน เงาแห่งความเศร้าและความ อ่า เธออยู่เหนือเงาแห่งความสุขและความเศร้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะคะ นำแสงสว่างอันอบอุ่นให้กับตัวเอง เช่นพูดจากับตัวเองว่า มันดีงามเหลือเกิน ชีวิตนี้ดีงามเหลือเกิน ขอบคุณชีวิต ขอบคุณความสามารถของฉัน ขอบคุณสติปัญญาของฉัน อย่ามัวแต่ดุตัวเองนะคะ อุ๊ยอีบ้า เอ้ย ทำไมเงินแค่นี้หาไม่ได้ ฉันจะดูแลครอบครัวฉันได้ไหมเนี่ย แอบดุตัวเองในใจ ละเว้นการดุตัวเองในใจนะคะ ให้อ่อนหวานชื่นชมตัวเองนะคะ อ่า อันนี้ใครจะแคปไปอ่านเล่นก็ได้นะคะ และสำหรับคนที่เลือกใบที่สองนะคะ โอเค ให้คุณเนี่ยแบบเยียวยาจิตใจตัวเองหรือพบแพทย์นะคะ พบแพทย์ในที่นี้อาจจะแบบเรื่องสุขภาพ หรือแบบออกไปนวดก็ได้นะคะ หรือว่าเยียวยาตัวเอง เยียวยาจิตวิญญาณของตัวเอง เช่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรือว่าฟังเพลงที่เป็นคลื่นเสียง <coughs> อยากจะทำ เดี๋ยวให้แอดมินจด แอดมินคะแบบแนะนำการเลือกคลื่นเสียงสำหรับเพลง นะคะ สำหรับใครที่อยากรู้มีความรู้เรื่องการฟังคลื่นเสียงเดี๋ยวออกแบบทำให้เนาะ เดี๋ยวออกมีกลุ่มนะคะสำหรับการเป็น เยียวยา <laughs> กำลังนึกอยู่ว่าจะแนะนำยังไงนะคะ ให้คุณเยียวยาหรือจะแนะเยียวยาตัวเองด้วย น้ำมันหอมระเหยก็ได้นะคะ ก็คือให้เยียวยาจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็แบบ แบบ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง หรือว่าพบแพทย์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่สบาย เพราะว่ามันจะได้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ Clear yourself ก็คือแบบเคลียร์ตัวเองนะคะ แล้วก็ energy ที่เป็นลบนะคะ เคลียร์ตัวเองออกไปนะคะ นางฟ้าบอกว่า คุณอ่ะจะได้แบบ การสวดอ่ะก็จะช่วยทำให้การเงินของคุณน่ะดีขึ้น คุณต้องรักษาด้านสมดุลด้านการเงินให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็ส่งด้านการเงินมาให้คุณเหมือนกัน แต่คุณจะต้อง balance ให้ดี แล้วคุณจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆนะคะ ก็คือสวดขอพรจากท่านได้นะคะ โอเค meditate อีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการนั่งนั่งสมาธิในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เชื่อมต่อกับพระจันทร์นะคะ ในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วก็เปิดหัวใจของคุณจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้น และใบสุดท้ายนะคะ เบาสบายผ่อนคลาย <laughs> นะคะ คุณต้องดูแลสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็คือวางแผนตัวเองให้สมดุล แล้วก็สามารถที่จะรับได้เป็นทั้งคนที่เป็น professional รับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็คิดอะไรทำอะไรเนี่ยด้วยความเคารพ แล้วก็อ่อนหวานกับตัวเองนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เรียนรู้นะคะ หาความรู้เรื่องการเงินศึกษานะคะ ศึกษาเรื่องการเงิน ศึกษาอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยแบบมีช่องทางในการหาเงินและสร้างอาชีพ เรียนรู้ลงคอร์สนะคะ เรียนกับออบก็ได้นะ ออบเป็น digital marketing นะ ก็สามารถเรียนรู้เรื่องการขายของออนไลน์ หรือเรียนรู้อะไรก็ตามที่จะสร้างเงินสร้างอาชีพให้กับคุณค่ะ อ่า ก็คือแบบเปิดจักระหัวใจนะคะ เชื่อมต่อกับตัวเองว่าอาจจะขอพรกับจิตวิญญาณของตัวเอง จิตที่สูงส่งที่สุดและดีงามที่สุดของตัวเองว่า จิตวิญญาณ จิตที่สูงส่งที่สุดและดีงามที่สุดของฉัน โปรด ประทานครูที่มีความสามารถ ครูที่มีความรู้ที่จะนำพาฉันสู่ความร่ำรวยและสำเร็จ โปรดนำพาคลิปวิดีโอ โปรดนำพาโอกาส โปรดนำพากัลยาณมิตร โปรดนำพาผู้สนับสนุนและจริงใจที่จะสนับสนุนฉันเรื่องการเงิน อาจจะเป็นการเงินความรู้สึกก็ได้ ถ้าสมมติว่าคุณเฟล อาจจะแบบดึงดูดคนที่ให้คำแนะนำที่ทำให้คุณรู้สึกดี ดึงดูดกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข และทำให้คุณเนี่ยแบบดูดดึงดูดด้านการเงินที่ดีเข้ามา โอเค ก็คือคุณจะต้องมีความจงรักภักดี เป็นคนที่แบบ delicate นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานละมุน แล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าสุนทรีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องแบบรัดเข็มขัดเรื่องการเงินของคุณ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องทำตามสัญญานะคะ แล้วก็ Guardian Angel นะคะ ก็คอยดูแลคุณอยู่เรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณเนี่ยมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะ แล้วก็เป็นคนที่สุภาพ สุภาพกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะ แบบอย่าก้าวร้าวหรือเกรี้ยวกราดนะคะ คุณอาจจะแบบไม่พอใจหรือว่าอะไรอาจจะพูดจาไม่ดี อันนี้ขอให้คุณเนี่ยแบบสงบสุขแล้วก็แบบซื่อสัตย์ จงเลือกทำในสิ่งที่ซื่อสัตย์ แล้วพระเจ้าเนี่ยจะเข้าข้างด้านการเงินของคุณ โอเค make vision board นะคะ ก็คือทำ vision board ด้านการเงินนะคะ ก็คือเอาแบบรูปมาติด เออ ชีวิตต้องทำอะไร ชีวิตฉันเป็นยังไงนะคะ มีความสุขแบบไหน ทำ vision board ให้กับตัวเอง แล้วพระเจ้าเนี่ยจะรู้นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะรู้และเข้าใจและส่งและช่วยเหลือรับรู้นะคะ แล้วเขาก็จะทำให้ vision board ของคุณเนี่ยเป็นจริง ที่คุณส่งความลงไป คุณต้องคิดต้องเชื่อยังไง มีอารมณ์ขันค่ะ อารมณ์ดีร่าเริงเบิกบานสดใส บลาบลาบลานะคะ แล้วก็แบบยิ้มรับกับทุกอย่างนะคะ หัวเราะดังๆตังไหลเข้า แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้หรือใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานแบบมีปัญหาก็ <laughs> หัวเราะ หัวเราะให้ปัญหามันผ่านไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้พระเจ้าเนี่ย ส่งเงินมาให้กับคุณแล้วก็เข้าข้างคุณนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องการเงินหัวเราะเข้าไว้นะคะ เงินไหลเข้านะคะ ยิ้มเข้าไว้ แบบทำไมอ่ะมีปัญหาไม่เครียดหรอ <laughs> ดูไพ่มาแล้ว อาจารย์บอกให้ยิ้มนะคะ ยิ้มไว้ก่อนนะคะ ยิ้มไว้ก่อนแล้วเงินดีเอง อาจารย์สอนไว้นะคะ อ่า ถึงใครจะบอกว่ามีปัญหาขนาดนี้แล้วทำไมยังเครียดนะคะ ก็ ก็ ก็ไพ่บอก <laughs> นะคะ ใครจะเครียดก็เครียดไปนะคะ อย่างน้อยที่สุดเรามีความสุข เราก็ไม่เป็นมะเร็งเนาะ โอเคค่ะ อันต่อมานะคะก็คือความเข้มแข็งนะคะ ขอให้คุณเนี่ยกล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวของคุณเอง กล้าที่จะตัดสินใจ และก็เคารพนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะไม่เคยทำ คุณอาจจะไม่เคยเจอ อาจจะโดนไล่ออกจากบ้าน ฉันเนี่ยเหรอจะทำอะไรได้ แน่นอนคุณทำได้ทุกอย่าง คุณทำมันได้ดีเลยแหละนะคะ อ่า ต่อมาการเยียวยานะคะ ก็คือ ออกไปแบบรักเด็กรักสัตว์รักธรรมชาตินะคะ แบบ แบบเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ทำงานนะคะ ฉันทำงาน ฉันร่ำรวย ก็ค่อยๆทำ แล้วก็ คือ มีอะไรต้องทำก็ทำอะค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ อ่า แล้วก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมาะกับขอให้คุณมีความสุขกับแบบกับการใช้ชีวิตวันนี้ แบบเหมือนพึงพอใจในชีวิต ดูแลคนที่เรารักนะคะ ดูแลคนที่เรารักนะคะ ดูแลชีวิตแบบโรแมนติก แบบมีความสุขแบบขอบคุณกับชีวิต แบบเราอาจจะมีเงินไม่มาก แต่ว่าเราก็มีข้าวกิน เราก็ได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะ อ่า เรามีครอบครัวขอให้ชื่นชมอะไรก็ตามนะคะ ในสิ่งที่เรามีแบบพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ขอบคุณนะ ขอบคุณวันนี้ ขอบคุณที่รักที่ส่งความรักให้กับฉัน ขอบคุณที่มีครอบครัว ขอบคุณที่มีพ่อแม่นะคะ อ่า White gratitude list ก็คือให้เขียนขอบคุณทุกๆวันอย่างน้อยวันละเก้าข้อนะคะ นะคะ เขียนขอบคุณว่าวันนี้ชีวิตเรามีอะไรดี ขอบคุณที่มีลมหายใจ ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมามีชีวิต ถึงแม้เราจะไม่มีอะไรที่ขอบคุณเลยก็ขอบคุณที่เรามี สามสิบสอง ร่างกายครบ สามสิบสอง ขอบ ขอบคุณที่มีที่นอน ขอบคุณที่มีบ้านอยู่ ถ้าไม่มีที่นอนไม่มีบ้านอยู่ก็คือมีอะไร มีเพื่อน มีกัลยาณมิตร นะคะ ที่คอยเคียงข้างเรา อ่า มีแขนมีขา ถ้าไม่มีแขนมีขาก็มีลมหายใจนะ ให้เขียนถึงสิ่งที่ดีที่สุด หรือไม่ต้องดีที่สุดก็ได้ สิ่งที่เรามี มีดวงตาที่มองเห็น มีมือจับปากกาได้ ขอบคุณปากกาของฉัน ขอบคุณกระดาษของฉัน ขอบคุณโทรศัพท์มือถือของฉันนะ จริงๆออกมาขอบคุณโทรศัพท์บ่อยมากนะ เพราะว่าแบบรักโทรศัพท์มากนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์แบบช่วยเราได้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีความจริงใจ แล้วก็เป็นเนื้อแท้กับตัวเอง ขอบคุณโทรศัพท์นะคะ ที่แบบช่วยเหลือฉันทำธุรกิจ พี่เก๋ แอดมินบอกว่าโทรศัพท์พี่เก๋เสีย ชีวิตคุณดีกว่าพี่เก๋อีก <laughs> พี่เก๋เขามีโทรศัพท์แต่โทรศัพท์เขาเสีย ขอบคุณโทรศัพท์ที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณได้หมดเลย จริงใจกับตัวเอง เป็นเนื้อแท้กับตัวเอง ฟังเสียงตัวเอง ไม่ดุด่า ไม่บีบบังคับ ไม่กดดันตัวเอง แล้วก็คนอื่นนะคะ แล้วก็ ไม่ ไม่แบบไม่ย่นย่อต่ออุปสรรค แล้วก็เคารพ แล้วก็ไม่ทำลาย เออ ฉันทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่ง ไม่จริงค่ะ ฉันทำได้ ขอบคุณที่ฉันทำได้นะคะ อ่า ก็ gratitude list นะคะ ก็เขียนขอบคุณวันละเก้าข้อ แล้วการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ โอเค ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะ ติดตามออบได้ที่ช่อง Aobkwanguru หรือ แอด Aobkwanguru หรือใครที่จะอยากดูพยากรณ์ส่วนตัว หรือว่าอยากซื้อของเล่น Gadget Item ต่างๆนะคะ ก็ติดตามออบได้นะคะที่ออบขวัญไอเทม แล้วก็ เนาะสำหรับใครที่อยากติดตามก็กด subscribe แล้วก็กดหัวใจให้ออบด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าได้อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ